คนนี้
อ่ะปล่อยมือถ้าเขางับแล้วปล่อยมือนะ
กินดิอุ้ยกินเลยอ่ะ กินที่มือเลยอ่ะเอ้ยดูดิ
กินที่มือเลยเหรอ
กินที่มือเลย
ไหนแม่ดูสิ
ดูดิมันกินที่มือ
โอ้กินที่มือหนูเลยเหรอ
ที่มือเลย
อ่ะ
โอ้มือเปื้อนเลย
ไปนู้นบ้างไป
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้หนูมาทางนี้
เฮ้ยกินเต็มเลยอ่ะเอ้ยดูดิ
โอ้ยกินที่มือหนูเลยหนูต้องล้างมือนะครับหนูต้องล้างมือนะ
สวัสดีค่ะวันนี้คุณมาให้อาหารกวางนะครับดู นู่นนี่
อาหารกวาง
ตัวหนึ่ง
ฟุกมาให้อาหารกวางค่ะ
อีกตัวหนึ่ง ดูมันมีอีกตัวหนึ่ง
ที่ วัดไกลกังวลค่ะ
ให้มันยื่นเลยยื่นใกล้ๆมันเลยยื่นให้มันเลย
อ่ะ มายื่นให้มันเลยลูกยื่นให้มันเลย
เดี๋ยวมันมา นั่นแหละปล่อยเลย
เก่งมากปล่อยมือสิลูกปล่อยมือเขางับปล่อยมือ
พอมันดึงแล้วหนูปล่อยมันเลยลูก
ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่
จับมันได้ไหม
ไม่ได้ลูกไม่ได้เดี๋ยวมันควิดเอามันวิ่งใส่มันแล้วมันตกัใจ
ม นตกใจอ่ะ
อันนี้
ลูกอ่ะ
เอาไป
มามามา
มา
มามา ฟุกโยนให้เขาไปเขากลัวเขากลัว มาฟุกถอยมาฟุกถอยมา
นี่ฟุกมานี่ฟุกมานี่ฟุกมานี่ นี่ หยิบแล้ววานเลยวานไปวานไปเลย น่ะวานให้เขาไปเนี่ยวานเงี้ยดูพ่อดูพ่อดูพ่อเนี่ยเงี้ย
อยู่หยิบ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  หยิบลูกหยิบ
เนี่ยเดี๋ยวมันเขาว่าไปกินเขาอย่างเงี้ย
หยิบเลย โยนไปโยนโยน
โยนไป เออ
โยนไป
พอก่อนพอก่อน
พอก่อนลูกพอก่อน
พอก่อนลูก พอก่อน
เจงโยนไปทางนู้นหน่อยทางนู้นมันไม่กล้าเข้ามาในทางนู้นในทางนี้เนี่ยกำลังเดินมาเนี่ย
อะไร
โยนมา
เฮ้ยเต็มเลย
มันไม่กล้าเข้ามาไง
อย่าเพิ่ง นี่มาเดี๋ยวครับ ให้ตัวนี้ก่อน ตัวนี้มาเร็วมาเร็วเร็ว
แย่งกันละแย่งกันละ
เร็วมา
ให้มัน
เฮ้ยกินหมดเลย
มัม อร่อยเลย
มันไม่ได้กัดมันแงบไงแต่มันรู้สึก
มันไม่ตั้งใจ เงียบเงียบเฉยๆ
มันโดนมือเรา
พ่อขอหน่อยดิ
รอก่อนสิลูก นี่ที่แรกเองเดี๋ยวเราไม่ต้องไปที่อื่นอีกนะ
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย จับหน่อย
จับหน่อยดิ
พอแล้ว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 พวกอย่าโดดครับเขากลัว
ไปพอก่อนตรงนี้พอก่อนไปตรงอื่น
เดี๋ยวไปต่อ
ไปต่อ
ไปตรงอื่น
ค่ะมาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ อ่ะปล่อยมือถ้าเขางับแล้วปล่อยมือนะ
กินดิอุ้ยกินเลยอ่ะ พวกให้ไอตัวดำอ่ะ
ไป
มาแล้ว
เจนตัวนี้ตัวเองตัวใหญ่เนี่ย
เร็ว เร็ว มาแล้ว
โอ้
โอ้ยยังไม่กลัวเลยอ่ะเฮ้ยกินนะ
นี่จุดให้อาหารเก้งกวาง
นี่เปล่านี่เปล่า นี่ กินให้หมดเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวพวกกินแค่ตรงนี้ก่อน
หนูอยู่ตรงท่อนี่นี่ท่อนี่เห็นป่ะพกมาดูตรงนี้เต็มเลย พกมาดูทางนี้ดิเต็มเลยเนี่ยมีตัวเล็กๆหนูเดินไปตรงนู้นดิ
ฮะ เหยียบไหมเหยียบไหม
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับตัวใหญ่หนูเหยียบมานี่
ทำอะไรหนูจะทำอะไร
ผมจะเข้าไปดูนี้ตัวอะไรคุณ
นี่ตัวเอาอาหารให้เขาก่อนสิลูก
เฮ้ย
หยิบอาหารที่พ่อระวังรถมาลูก
เอาอาหารมา
เอาอาหารที่พ่อก่อน เอา
เฮ้ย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 
<laughs>
ไปไปมานี่
พูไปทางโน้นไปทางพ่อพูไปทางพ่อ
โอเค มามามา
อ๋อ
อะ มาเลย นี่แหวนนี่คือนี่เลย
เอาละ
เฮ้ยจับ
อ่ะ
เออ
มัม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 
เอาพอไปทางนู้นแล้ว เนี่ยโยนตรงนี้ตรงพื้นเนี่ยปล่อยตรงพื้น ให้มากินตาเนี่ยตา
<laughs>
กินที่มือเลยอ่ะเฮ้ยดูดิ
กินที่มือเหรอ
กินที่มือเลย
ไหนแม่ดูสิ
ดูดิมันกินที่มือ
โอ้กินที่มือหนูเลยเหรอ
ที่มือเลย
อ่ะอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะอ่ะอ่ะกินที่มือไหมอ้า
เอ๊ะ
ไอ้เชี่ยน้ำมันแนบมาแล้วเฮ้ย
ว
มันจะกระจีจะกระจี
เออ เอาไปพอตัวอื่นบ้างลูก
พอ
โอ้ยมือเปื้อนเลย
ไปนู้นแล้วไป
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้หนูมาทางนี้
นู้นแล้ว
เฮ้ยกินเต็มเลยอ่ะเฮ้ยดูดิ
โอ้ยกินที่มือหนูเลยหนูต้องล้างมือนะครับหนูต้องล้างมือนะ
เดี๋ยวพวกไปเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ขอ ขอพ่อมาพ่อขอหน่อย
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
เก็บหน่อยเก็บหน่อย อย่าเดี๋ยวเขาหนีลูกนกยุงอ่ะ
จุ๊จุ๊
โปยโปยโปย
เฮ้ย มันไอตัวนี้มันมากินน่ะ เฮ้ย
พ่อตัวใหญ่จะกินขอพ่อหน่อยพ่อขอเพิ่มหน่อย ตัวใหญ่จะกิน
เดี๋ยวนะไอตัวใหญ่มันจะกินแล้ว
ดูมาให้ตัวนี้ นี่ไหมครับ นี่อ่ะ
หรือเปล่า
กลัวเขากลัว
โอ้ เขากลัวนี่ตัวนี้มาแล้วปุ๊กให้ตัวนี้
โอ้นี่ตามตูดเข้ามาเนี่ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยมานี่เลย เฮ้ยกินกินกินเฮ้ยให้ตัว
ปุ๊กอยู่เฉยๆเขากินหน่อยดิ อ้าวตัวเล็กจะกิน
เฮ้ย
ปุ๊กให้กับมือเดี๋ยวปุ๊กต้องไปล้างมือนะครับ ปุ๊กอย่าไปใกล้เขาสิให้เขากินก่อน
อ้าว
เขาตกใจเขากลัว
ไปพอตรงนี้
ปุ๊กล้างมือด้วยลูกไป
ไปตรงอื่นต่อ
เอา เอา เอากินให้หมด เอาไปเอา
น้ำเปล่า น้ำเปล่า
ไหนดูแม่ดูสิ บอกว่าอยู่เฉยๆให้เขากินสิลูกเขาก็กลัวสิหนูอยู่เฉยๆ
เอาเปล่า
ไม่เอาแล้วโยนให้เขาเลย โยนให้เขาเลยลูกเขาตกใจ โยนให้เขา พวกอย่าไปจับเขาขาเจ็บอยู่ตัวเนี้ยอย่าไปทำเขา
ตัวนึง
ไม่เอาเขาไม่เอาแล้ว โฟกเดี๋ยวเขาตกใจครับ ไปแล้วเตงบอกเรียกลูกมาดิ
โฟกมางี้
เออกินเลย
ไปเร็วไปเร็วไปล้างมือหนูไม่เอาแล้ว
ไปหมดแล้วมา
ไปล้างมือเลย
ไปเดี๋ยวเราไปตรงอื่นนะ
เวมือลูก bye bye จะมีการ bye bye เขาด้วย มาจับหลังเขาอีกต่างหาก bye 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 อย่าไปจับเขาเขาไม่เอาลูก
ไม่เอาเข่าไม่เอาลุกเดี๋ยวมันจับเข่าตัวผู้มัน มามามา เอ้า
โยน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 
มานะ หนึ่ง
มามามาเร็ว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  มาเร็ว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 
ว้าวพ่อขา ผมอยากน้ำเลย
มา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 
เร็วเร็ว
มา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 
อ้าวมาให้พ่อ
อ่ะ
โยนลูกโยน
โยนให้ตรงที่มันมีตัวดิลูกเอ้ย เนี่ยมันมาเนี่ยตัวมันมาเนี่ยโยนเข้าไปเนี่ย เรียกมันมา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 
โย น
เอ้ามามามา
โยนลูก
นั่นน่ะ อ๋อเดี๋ยวคนนี้ให้อันนี้มั่ง
โยนไปลูกโยนไป
โยนไปเลยลูกโยนไปเลย
มานี่มานี่ค่ะแม่
เอามาผักบุ้งโยนให้มาครับ
ผักบุ้ง
โยนโยนให้มันไป
มาโยนก็ยื่นให้มันไปตัวไหนที่มันจะมากินก็ให้มันไป
โยน อ้าว
ตัวเล็กเยอะวะอ่ะ
ไง
เอา ตัวนู้นเข้าช่วยวะ
ไหนอะ
นั่นน่ะ
นั่นไงเขาสวยมาก
โอ้ เขาสวยมากแล้วนะ
เนี่ยนะมันกลัวลูกโยนเลยลูกเพราะตัวมันไม่ยอม
โยนเลยอย่า โยนเลย
คุณพ่อ ถ้าอยู่เฉยๆมันจะมากิน
เห็นไหมล่ะก็พ่อก็บอกแล้วถ้าหนูไปกระโจนใส่มันมันกลัว
ไม่ใช่
ลูกโฟกเต้งให้ทางนี้หน่อย ทางนี้ไม่ได้เลย
อ้าว
บุกมาทางนี้ครับบุกมาทางนี้ครับ
มันดูเดี๋ยวนะ ดูเข้ามันโอ้โห
บุกมาทางนี้ครับ โยนไปให้เขาโยนให้เขาเขากลัวโยน มา
โอ้
อ้าวหาที่พ่อ โยนไป
เนี่ย
อย่าทำอย่างนั้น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 เดี๋ยวโดน
เริ่มอีกแล้ว เริ่มอีกแล้ว หนูไม่เวียงอย่างเงี้ยมันกลัว
มันกลัวลูกมันกลัว
ลูก มันกลัวว่าหนูไปเคลี้ยงใส่มันอย่างเงี้ยเข้าใจยัง อ่ะมา เดี๋ยวตาลบเขาหน่อยตา เห็นว่ามีรถมา ปุ๊บ
ปลาฟุกคอยมาลูกคอยรถมาแล้ว ฟุกครับวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
เป็นไงครับ
สนุกมากดู
ไหนไหนไหน
มันอยู่นู่น
โอ้นู่นเห็นอยู่เต็มเลยเห็นปะ
สูงเลย
เออเต็มเลย
เดี๋ยวแป๊บ
ฟุกครับ ฟุกครับ
ครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
bye bye ท่านผู้ชมด้วยครับ
บ๊ายบาย
ให้มันกินเลย
เอากินนะ
กำลังกินอยู่กำลังกินอยู่ ระวังมือครับ
ไอตัวนั้น
อ้าว มาส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อยฟุกหันมาส่งจุ๊บหน่อยจุ๊บบ๊ายบายครับ
ไป โอ้